วิดีโอนี้สนับสนุนโดย EVme AXA Ceramic Pro เชียงใหม่และฟิลลามิน่า สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่บ้านนะที่นอร์เวย์แล้วก็ ผมก็ไม่รู้จะเริ่มที่ไหนนะ ก็ได้นึกตั้งนานนะว่าจะถ่ายวิดีโอนี้ก็ถ้ามันเราก็ถ่ายตอนนี้เลย ตอนนี้กี่โมงกันเนี่ยห้าโมงเย็นนะที่บ้านนะเด็กๆก็อยู่บ้านนะครับแล้ว ผมก็จะเล่าคุณฟังนะว่า เราจะไปเมืองไทยเดี๋ยวจะ refocus หน่อย เราจะไปเมืองไทยนะครับทั้งครอบครัวนะครับ เราจะออกจากนี่หรือว่าโอเค เราจะไปถึงเชียงใหม่นะครับ ว่า วันที่ ยี่สิบหก November นะครับ เนี่ยมีสิบแปดมัน
เมืองไทย
เยี่ยมเมืองไทย แล้วก็เราจะอยู่นี่ยาวอยู่ยาวแล้วนะครับ แล้วก็กลับวันที่แปด February นะครับ ก็โอเคขอโทษนะมันจะมีเสียงเสียง แต่มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็น authentic เลยนะ ทุกวันหลังจากสักสี่โมงครึ่งนี้ละอ่อนปิกบ้านนี่ เสียงดัง <laughs> วุ่นวาย <laughs> เล่นกัน แต่ว่าโอเค ก็อยู่ยาวแล้วก็ช่วงที่เราอยู่นะครับ อยู่เมืองไทยนะ ผมก็จะบินไปจีนนะครับ ไปไปเยี่ยม อันนี้เป็น Chery Group นะ Exlantix ที่ชวนไป test รถนะครับ แล้วผมก็กำลังกำลังแบบ negotiate กับเจ้าอื่นแล้วนะครับ อยากจะไปดูไปเช็ค บี วาย ดี Denza นะครับ กับ Zeekr อยากจะ test Zeekr ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ที่มันชาร์จ หนึ่งจุดสาม เมกะวัตต์นะครับ แล้วก็ดูก่อน Xpeng กับอย่างอื่นนะครับ แล้วก็ NIO นะครับ อยากจะไปดู NIO อี ที เก้า นะแล้วก็ น่าจะไปรีวิว Onvo แอล เก้าสิบ กับอะไรกับ เออ อี เอส แปด รุ่นใหม่นะครับ ก็มีหลายอย่างที่อยากจะทำที่จีน แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่า จีนช้าหน่อย <coughs> บริษัทที่จีนนั่นนะแบบไม่ค่อยตอบหรือว่าไม่รู้อ่ะก็ยังรอ stand by อยู่นะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะ เอ่อแต่ว่าโอเค plan ก็คือโอเคไปเชียงใหม่ก่อน แล้วก็หลังจากนั้นก็ผมก็จะบินไปคนเดียวนะ หรือว่าอาจจะเอาเอซเบลไปด้วยยังไม่ยังไม่ได้ ยังไม่แน่นอนนะครับ แต่ว่าจะไปกรุงเทพวันที่ ยี่สิบ เจ็ด หรือว่า ยี่สิบแปด ยังไม่แน่นะเพราะผมได้ซื้อตั๋วแล้วนะ ใช้ คะแนนของการบินไทยใช้ไมล์แล้วก็ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้ววันที่ สิบเจ็ด เอ่อ November แล้วก็กะว่าจะจะไป Expo วันที่ สิบแปด แต่ว่าได้ได้ยินจากคนที่ทำงานที่ Expo ว่า วันที่ สิบแปด มันเป็น Press Day แล้วมันไม่มีทุกอย่างที่เขาเปิดเอ่อถ้าจะให้ดีน่าจะไปวันที่ สิบเก้า แต่ว่าเอาแต่ว่าถ้าเป็น Public Day ยี่สิบเก้า มันจะมีคนนักมันจะวุ่นวายกว่าผมมันไม่ค่อยมีคนเยอะหรอกโดยเฉพาะถ้าไปตอนเช้า ผมว่าเอา ตอนนี้ก็ได้ซื้อตั๋วแล้วอ่ะก็ได้แล้วก็เข้าไปใน เข้าไปในการบินไทยไปเช็คดูมันไม่มีปุ่มเปลี่ยนวัน วันที่อะไรก็ต้องส่งอีเมลไปให้ support แล้วตอนนี้ก็รอมันมันเปลี่ยนได้ไหมเนี่ยตั๋วเนี่ย ผมก็เลือกใช้คะแนน หนึ่งหมื่น ไมล์มันไม่ค่อยต่างจาก Economy ก็เป็น Business Class มันก็น่าจะเปลี่ยนตั๋วได้นะครับ แต่ว่าอาจจะต้องเสียเงินมั้ง เพราะมันเป็นหลังจากได้ตั๋วแล้วแล้วก็ แต่ว่าโอเค ยังไงอันนั้นมันไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกแต่ว่าผมอาจจะไป Motor Expo วันที่ สิบเก้า คงจะเป็น ยี่สิบเก้า เพราะ ยี่สิบแปด คงไม่เอานะครับ ยี่สิบเก้า นะครับก็อาจจะเจอถ้าคุณไปนั่นเราก็อาจจะเจอกัน แต่ว่าผมก็อาจจะมี limit หน่อยว่า จะอยู่นานแค่ไหน จะพยายามเริ่มตั้งแต่สักเก้าโมงเช้าตอนมีคนน้อย แล้วก็ไปถ่ายรถอะไรที่มันสำคัญนะครับนี่มันน่าสนใจนะครับ อาจจะใช้เวลาสัก สี่ห้า ชั่วโมง แล้วก็กะว่าจะบินกลับเชียงใหม่ ตอนเย็นนั่นนะมี option คืออาจจะอยู่นั่นนานกว่านั้นถ้ามันมีงานเยอะ แล้วก็บินอีกวันหนึ่ง ก็เป็นวันที่ สามสิบ November นะครับ แล้วก็ โอเค next topic นะครับ คือ เราเราจะอยู่ที่เมืองไทยนาน แล้วก็คราวที่แล้วเราก็ได้ยืมรถจาก คุณชนนะครับของ Ceramic Pro ผมก็เกรงใจหน่อยคือเรายืมตั้งเดือนครึ่ง แล้วคราวนี้เราจะยืมรถอีกทีหนึ่งอี สองเดือนครึ่งอี ก็แบบเขาก็ให้ยืมฟรีนะผมก็ดีใจนะว่าเขายืมฟรีแต่ว่าเกรงใจแต่ว่าเราก็ไม่ได้จะขับไกลนะ ขับแค่แบบวันละไม่กี่กิโลเมตรนะครับ แค่แถวเชียงดาวนะ แต่ว่าก็ ดูก่อนเอ่อว่าคราวนี้ถ้าจะยืมผมก็อยากจะจ่ายฮะ เช่าก็ได้ครับ ไม่ต้องแบบราคาสูงมากเพราะเราไม่ได้จะใช้เยอะ แต่ว่าเราก็บล็อกรถคันนั้นเขาเขาก็ใช้กับอย่างอื่น คนอื่นไม่ได้นะครับ ก็ถามอาจจะจ่ายส่วนหนึ่งมั้งไม่รู้เท่าไหร่นะครับ ค่าเช่ารถนะ <coughs> แต่ว่าผมก็มีเดี๋ยวจะปิดนี่หน่อยมันจะได้ไม่เสียงดังไปนะครับ แต่ผมก็มีไอเดีย <coughs> สักพักหนึ่งแล้วว่าอยากจะซื้อรถนะครับ แล้วก็ แซด เอส อี วี Generation หนึ่งนั่นนะ ที่จริงมันก็คุ้มค่านะครับ ได้เช็คในเว็บไซต์หนึ่ง มันจะเป็นสักสองแสนแปด up สามแสน up นะครับ แต่ว่าผมก็สงสัยว่าเว็บไซต์นั่นนะมันอาจจะเป็นบริษัทขายนะครับ แล้วเขาก็อาจจะคิดกำไรเพิ่มขึ้น ก็อยากจะถามคุณว่ามีใครไหมที่รู้จักหรือว่ามีไหมอ่ะ แซด เอส อี วี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ที่มันเป็น สี่สิบสี่จุดห้า กิโลวัตต์เอาที่มันเป็นสีฟ้านะครับ มีไหมอ่ะที่คุณอยากจะขายอ่ะ มันน่าจะเป็นสัก สองแสนนะครับ สอง สองไม่รู้อ่ะสองแสน สองแสนห้ามันขึ้นอยู่กับสภาพและขึ้นอยู่กับว่ามันวิ่งได้ไกลแค่ไหน แต่ว่าผมก็ได้ test ดูนะนะ ตอนมีโดเรมอนนะนะเมื่อก่อนนะว่ามันมันน่าจะไม่ค่อยเสื่อมเยอะ แต่ว่าไม่รู้ว่าตอนเวลาผ่านไปแล้วได้กิโลเมตรเพิ่มขึ้น มันอาจจะเสื่อมเยอะขึ้นแค่ไหนยังไม่รู้นะ แต่ว่าถึงแม้ว่ามันจะเสื่อมสักสิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์มันก็ยังโอเค เพราะว่าเราไม่ใช่จะใช้เยอะหรอก เราจะขับไปแค่แถวเชียงดาวบางทีนานๆครั้งหนึ่งอาจจะใช้คันนี้ขับเชียงดาวเชียงใหม่ ก็แค่ เจ็ดสิบห้า กิโลเมตร ไปกลับวันเดียวก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่เป็นไร มันก็ยังใช้ได้นะครับ แล้วก็ถ้ามันจะมีอะไร emergency ที่ต้องไปหลายรอบนี่เราก็แค่จอด fast charge ก็ได้นะครับ ที่แม่แตงแม่ริมหรือไหนก็ได้นะครับ <coughs> ก็กะว่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้แบบเราไม่ได้ยังไม่ได้แบบ ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าเราจะทำยังไงนะครับ ก็แค่คิดดูก่อนแล้วก็ยังยังดูก่อนว่ายังไงแล้วก็เราก็ได้แบบคิดดูอีกแบบอีก plan หนึ่งอีกไอเดียหนึ่งคือถ้าเราซื้อรถใหม่มันจะเป็นยังไงอ่ะก็ได้ยินว่าตอนนี้อ่ะ เอ็ม จี เขาจะพยายามขาย แซด เอส อี วี ที่มันเป็น ห้าสิบ กิโลวัตต์ hour generation สองนะครับเขาลดราคาแบบเยอะเลยนะจากเกือบหนึ่งล้านมันเหลือแค่ ห้าแสน ตอนแรกมันก็แบบ อืมมันก็โอเคมั้งแต่ว่าคิดไปคิดมา เอาตอนนี้เอ่อมันมีโปรโมชั่นมันจะมีโปรโมชั่นกับ เอ็ม จี เอส ห้า หกแสนสองหมื่น และ เอ็ม จี เอส ห้า มันดีกว่าตั้งเยอะเลยผมได้ test ที่นอร์เวย์มันมันมันโคตรดีเลยนะครับคุ้มราคานะ เอ็ม จี เอส ห้า นะครับ แล้ว แซด เอส นี่มันก็ดีไซน์เก่าเทคโนโลยีเก่า เอ่อ ก็จริง ห้าแสนไม่รู้นะมันมันคุ้มไหมอ่ะ มันเราซื้อเอ่อ Jaecoo ห้าหรือว่า เอ็ม จี เอส ห้า หรือว่าอย่างอื่นที่มันราคาพอๆกันมันจะดีกว่าดีไซน์ดีกว่าเทคโนโลยีชาร์จเร็วขึ้นอะไรทุกอย่างมันดีกว่าก็ เออ <coughs> เออว่ะเออได้ได้ได้อ่านในในโพสต์ Facebook ด้วยคนก็คุยกันว่า แซด เอส นั่นนี่มันมันตกรุ่นแล้วมันใช่มัน เก่าไปแล้วว่ะไม่มีใครอยากได้หรอกก็บางคนก็บอกว่าน่าจะลดลงถึง สี่แสนเขาก็อาจจะซื้อผมก็ว่าโอเค โอเคตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะว่าจะแบบจะทำยังไงดี แต่ว่าเราไม่ใช่จะใช้รถคันนี้เยอะหรอกเราก็จะตอนเราอยู่เมืองไทยใช่เราจะใช้แบบเดือนสองเดือนนะแต่มันไม่ใช่เป็น main car หรือว่าดูก่อนนะตอนเราไปแบบไปไปธุระไป ซื้อกับข้าวหรือว่าพาลูกไปไหนเราต้องการรถที่มันมี Isofix base นะรุ่น Honda อันนั้นนี่โอ้มันกำลังจะมันลุไม่รู้กี่ครั้งแล้วตอนนี้ก็ลุอีกทีหนึ่งแล้วมันอะไรไม่รู้ก็ ก็รู้สึกว่า <laughs> Honda นี่มันเก่ามากแล้วนะมันไม่มี Isofix มันมันไม่เหมาะสำหรับเอ่อแบบ baby ใส่นั่นนะ ก็ ก็กำลังคิดดูก่อนว่าจะทำยังไงนะครับก็อยากจะถามคุณว่าเออคุณมีความคิดยังไงเรื่องนี้อ่ะ เออเออใช่เราเรายังไม่ได้เช็คทุกอย่างนะผมกำลังถามได้ว่า EVme มีรถไหมคราวที่แล้วเรายืมรถจาก EVme แล้วก็ได้ test นะครับหลายคันนะแต่ว่าคราวนี้เราแค่อยากจะยืมคันหนึ่ง Dolphin ก็ได้ เอ็ม จี สี่ หรือว่าอะไรก็ได้ที่มันไม่ค่อยแพงนะครับแต่ว่าเราอยากจะยืมสักสองเดือนเลยสองเดือนครึ่งนะครับก็จะดูว่า <laughs> EVme เขาว่ายังไงมีไหม ผมก็บินไป จะบินไปกรุงเทพอยู่แล้วนะครับก็แค่บินแล้วก็ขับรถคันนั้นขึ้นมา เชียงใหม่ก็ได้นะครับเชียงดาวนะครับแล้วก็ใช้คันนั้นนะครับ ดูก่อนว่าจะทำยังไงนะครับ <coughs> หรือว่า ใช่ก็ยังไม่รู้เลยนะกับรถแต่ว่ารู้สึกว่าเราต้องการรถที่เมืองไทยนะครับ แล้วก็ผมก็จะอีกเรื่องก็ next case นะครับ ผมต้องไป กรุงเทพก็บ่อยคงจะเป็นอาทิตย์ละครั้งหรือว่าอาทิตย์บางทีอาจจะแบบว่าอาทิตย์ครึ่งครั้งหรือว่าต้องต้องไปบ่อยเพราะต้องไปเปลี่ยนรถนะครับผมก็จะยืมรถที่กรุงเทพแล้วก็ test จะมันมันต้องมันส่วนใหญ่ว่า แทบจะทุกคันแล้วนะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์มันต้องเป็นที่กรุงเทพเพราะว่า มันเป็น <coughs> พี อาร์ Office มันอยู่ที่โน่นนะครับมันไปยืมจากเชียงใหม่มันมันส่วนใหญ่มันไม่ได้นะครับ ก็ต้องขับ Sunday Drive หรือว่าขับผลคนเท่าแล้วก็ขับกลับมาอะไรแล้วก็ test อะไรนั่น แต่ว่าช่วงที่ผมไม่อยู่นะครับก็มันก็ต้องมีคนช่วยดูแลเด็กๆนี่แหละเพราะว่าถ้าถ้าคนเดียวนี่นะ เหมือนอิซาเบลตอนอิซาเบลมากับผมไปไปเยอรมันแล้วนะตอนเราไปผมไปทำงานน่ะ เออมันเป็นคนละคนนะครับถ้าอยู่คนเดียวอิซาเบลคนเดียวนี่มันเป็น angel แต่ว่าถ้าสองคนนี่อยู่ด้วยกันนี่แก๊งเลยนะแบบทำอะไรแบบไม่รู้แล้วก็ เริ่มจะตีกันอะไรไม่รู้แล้วก็งองแงอะไรแบบ เพราะฉะนั้นก็ ต้องมีคนมาช่วยหน่อยช่วง มันจะไม่ใช่ตลอดแต่มันก็จะมีก็ผมก็ อยากจะหาพี่เลี้ยงแต่ว่าเราก็ได้ plan แล้วว่าจะให้ไปไปที่ nursery นะครับที่เชียงดาววันจันทร์ถึงศุกร์ นะครับแล้วก็ ปัญหาคือตอนผมไม่อยู่ใช่มันจะยังไงแล้วกลางคืนอะไรก็ก็อยากจะถามคุณว่าคุณรู้จักใครไหมที่อยู่แถวแถวเชียงดาวหรือว่าไม่รู้เชียงใหม่มันก็จะไกลไปนะแต่ว่า ก็แค่ถามดูว่ามีไหมใครรู้จักใครไหมที่ที่เป็นแบบพี่เลี้ยงได้นะครับหรือว่าที่มีประสบการณ์กับเด็กนะครับ แล้วก็เรื่องรถใช่ผมก็จะยืมรถที่เมืองไทยตอนนี้ยังไม่ได้ book เออที่จริงยังไม่ได้ book สักคันนะนะแต่ว่ามีหลายคันที่ผมสนใจนะครับเอ่อ Jaecoo ห้านี่อู้น่าสนใจมากเลยครับแล้วก็คราวนี้ก็โอเคมันอาจจะสายไปหน่อยแต่ว่าก็อยากจะยืม Zeekr ศูนย์ศูนย์เก้ากับอะไรกับเออต้อง test เอ่อ Xpeng จี หก รุ่นใหม่นะครับ จี เก้า นี่รู้สึกเออใช่ จี เก้า ก็สำคัญก็มันก็ผมก็มีได้เขียน list นะว่ามีคันไหนที่แบบอยากจะ test นะแล้วก็ปัญหานะครับคือ เออ finally ผมได้อัปเกรดมือถือนะครับใช้ Samsung เอส เก้า จัดเมินแล้วนะแล้วก็เพิ่งจะเปลี่ยนเป็น เอส ยี่สิบสี่ plus นะมันก็ดีดีมากเลยคันนี้เออเออรุ่นนี้นะครับ เออแต่ว่าปัญหาคือผมไม่ค่อยใช้ ไลน์ แล้วก็ ไลน์ นี่เนี่ยมัน ผมไม่ค่อยชอบแต่มันจำเป็นต้องใช้เพราะว่าคนไทยใช้ ไลน์ คือผมไม่ได้ backup จากมือถือเก่าแล้วก็ลงอินในมือถือใหม่แล้วมันก็ลบหมดเลยหมดลึงก็กลายเป็นตอนนี้ตอนเข้าไปใน ไลน์ นี่เออมันมีมี contact มี friend แต่ว่าจำไม่ได้ว่าใครเป็นใคร <laughs> แล้วก็มันมีบางบางแบรนด์เอ่อคิดว่าเอ่อเจโกนี่ผมได้ส่งอีเมลโอเคอันนั้นก็ค่อยชั่วนะก็เข้าไปดูได้ว่าเออมันเป็นยังไงนะกับ history แต่ว่า history ใน ไลน์ นี่หายหมด <laughs> จำไม่ได้เลย ก็ต้องลองถามใครไม่รู้ในในนี้ว่าใครเป็นใครนะเออแล้วก็ปัญหากับ ไลน์ มันจะเป็นแบบ nickname อะชื่อเล่นนะนี่มันไม่ใช่เป็นมันไม่ได้เขียนว่าคนนี้คุณอันนี้เป็นทำงานที่ EVme หรือว่าทำงานที่ เอ็ม จี มันไม่ใช่อย่างนั้นอ่ะ <laughs> ก็ถ้าใครเห็นวิดีโอนี้ก็ช่วยผมหน่อยได้ไหมเอ่อติดต่อเข้าไปใน ไลน์ โอเคผมจะส่งจะเขียนลิงก์อันนั้นอ่ะ nickname ของ ไลน์ นั่นแหละแล้วก็จะได้ติดต่อคุยกันว่าจะ book ยังไงแต่ว่าตอนนี้มันขึ้นอยู่กับว่า เราเราเรายังไม่รู้ว่าเราจะอยู่จีนนานแค่ไหนแต่ว่าเรา plan ว่าจะไปจีนสักวันที่หนึ่งประมาณวันที่หนึ่งธันวาแล้วก็จะอยู่นั่น สัก ไม่รู้อะหนึ่งถึง อาจจะไม่ถึงสองอาทิตย์อาจจะหนึ่งถึงอาทิตย์ครึ่งแต่มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะได้ test กี่คันนะครับ มันจะมี factory tour กับอะไรอะไรไม่รู้กับกับ Exlantix นะผมจะ test Exlantix E S E T แต่นอกจากนั้นอ่ะผมยังไม่ได้ book อะไรอย่างอื่นเลยนะครับก็ มันไม่ต้องเป็น full tour ก็ได้แต่ว่าผมก็แค่อยากจะลองยืม ทอง L ไป test ชาร์จหน่อยแล้วก็ NIO ก็เป็น อี ที เก้า กับอะไรนะที่ผมเพิ่งจะพูดนะก็ อาจจะทำงานแบบ ห้าหกวันแล้วก็อยู่นั่นสักอาทิตย์ครึ่งมั้งแล้วก็ปิ๊กเมืองไทยแล้วก็ เริ่ม test รถกับทำอะไรที่เมืองไทยนะครับ ก็นี่ก็คือ plan นะ Green Fanta here we come <laughs> ก็อยู่ยาวหน่อยคราวนี้นะบ้านนี่ก็จะ เออ <laughs> ที่นี่ก็จะไม่ไม่ทำอะไรตั้งนานแล้วนะที่นอร์เวย์นะครับ ก็โอเคก็แค่นี้อ่ะจริงๆก็แค่นี้นะครับผมก็แค่ จะต้องประกาศถามหน่อยว่ายังไงเนี่ยกับรถกับอะไรเนี่ย เอ็ม จี กับเนี่ย แล้วก็ถ้าใครเอ่อแต่ว่าผมรู้สึกว่าเคยถามแล้วโอเคถ้าใคร มีอะไรแบบอยากจะให้ผม test ที่เมืองไทยก็ก็บอกนะครับผมจะได้จดไว้นะถ้ามันมีหลายคนบอกว่าเออต้อง test ต้อง test คันนี้ต้อง test ต้อง test Xpeng ต้อง test เอ่ออะไรนะ Zeekr อะไรไม่รู้นะหรือว่า X G จี หก อะไรนะก็โอเคผมก็จะได้จดไว้แล้วก็จะติดต่อแล้วก็ test นะครับแต่ว่าใช่จะบอกว่าคราวที่แล้วตอนผมยืมจาก EVme เอ่อมัน ไม่ค่อยได้ plan ดีอ่ะ ก็เหมือนคันนี้ก็มันมันก็กำลังจะกลายเป็นไม่ได้ plan ดีนะครับเออก็ ก็กลายเป็นเราได้ยืมรถที่ไม่ค่อยมีคนสนใจนะ ก็คราวหน้าเนี่ยหรือว่าตอนนี้นะผมก็อยากจะ plan ดีๆหน่อยแล้วก็ยืมรถที่หลายคนอยากจะให้ผม test นะครับ โอเคนั่นคงจะเป็นแค่นี้นะครับ ก็ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะแล้วก็ก็ปะกันใหม่ แล้วก็ตอนผมกลับไปเมืองไทย ก็จะเริ่มทำวิดีโอไทยเยอะขึ้นนะครับโอ้ยอย่างโอเคก็จะลืมเลยมันมีตั้งหลายอย่างผมไม่ได้จดทุกอย่างในนี้นะครับเอ่อช่วงนี้มันมี ไอ เอ็ม ห้า กับ ไอ เอ็ม หก ที่นอร์เวย์ผมเพิ่งจะไป test drive event เมื่อวานนะครับ ก็ได้ test ไอ เอ็ม ห้า เพราะว่าผมได้ test ไอ เอ็ม หก ก่อนนั้นแล้วครับ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายภาษาไทย แล้วก็ได้รู้ทีหลังว่าจากเพื่อนคนไทยว่าเออที่จริงมันก็มีที่เมืองไทยแล้วว่ากำลังจะมาที่เมืองไทยก็โอเค ก็เออผมมีเวลาอีกสักสามอาทิตย์เนี่ยไม่ถึงสามอาทิตย์มั้งกว่าเราจะไปนะครับ ก็เออได้ book รถ ที่นี่แล้ว แต่มันเป็นพิกอัพกับอะไรอย่างอื่นนั่นนะก็เออจะพยายาม squeeze in ไอ เอ็ม ไม่รู้นะห้าหรือว่าหกนะ ไม่กี่วันมั้งสักสองสามวันจะได้ทำแบบ หนึ่งพัน กิโลเมตรกับอะไรนิดหน่อยมั้งแล้วก็ จบก็ก็อยากจะรู้จากคุณว่าคุณสนใจคันไหนนะครับ ไอ เอ็ม ห้า หรือว่า ไอ เอ็ม หก นะ เกี่ยวกับอย่างอื่นนี่ที่นอร์เวย์นี่ก็คงไม่ทันแล้วมั้งก็เหลือเวลาไม่กี่อาทิตย์แล้วก็ต้องไปแล้วครับต้องเตรียมตัวไปเมืองไทยนะครับโอเคงั้นแค่นี้นะครับบ๊ายบาย